สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Hungerfishing คนเสี้ยนตกปลากันอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออภัยที่หายหน้าหายตาไปหลายสัปดาห์นะครับ พอดีว่าโดนไข้หวัดใหญ่มันเล่นงานนะ ก็เล่นเอาแย่ไปเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะหายไข้ แต่ก็ยังมีอาการไออยู่นะครับทำให้ช่วงนี้เสียงผมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ บวกกับบางจังหวะอาจจะมีการแบบหายใจไม่ทันหรือว่าไอนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ก่อนนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำคลิปแนะนำการเลือกซื้อคันเบ็ดของ Fenwick นะครับ ที่เป็นคัน bait วันนี้ผมก็เลยจะมาทำการแนะนำการเลือกซื้อคันเบ็ด Fenwick Ace ที่เป็นคันสปินบ้างนะครับ หลักการก็จะคล้ายๆกับคัน bait เลยนะครับ แต่สำหรับนาๆท่านใดที่ยังไม่ได้ดูวิธีการเลือกซื้อคัน bait ของ Fenwick Ace นะครับ สามารถดูได้ที่แนะนำการเลือกซื้อคันเบ็ด Fenwick Ace เฉพาะคัน bait นะครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้นะ และถ้านาๆท่านใดสนใจที่จะซื้อคัน Fenwick Ace นะครับ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจ Hungerfishing Tackle หรือ Facebook คิดจากกวิน ผมมีมาลงขายอยู่บ่อยๆนะ หมดช่วงโฆษณาไปแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่านะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะดูจาก action ของคันนะครับ คันสปินของ Fenwick Ace เนี่ย action หลักๆก็จะเหมือนคัน bait เลยนะครับ ก็จะมี หนึ่ง action fast นะครับ คันก็จะออกแนวตึงๆ คันลงสวยนะครับ ลงแค่ช่วงปลายคันอยู่ประมาณสักเนี่ยประมาณนี้นะครับ คันที่เป็น action fast นะครับ ก็จะเคาะเหยื่อค่อนข้างมันนะครับ power คันก็จะมาไว เหมาะมากกับงานเคาะทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กเหยื่อยาง เคาะกระดี่อะไรเงี้ย ที่สำคัญนะครับ บ้านเราจะชอบคัน action fast ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วน action ของคันสปิน Fenwick Ace action ที่สองนะครับ ก็จะเป็น action slow นะครับ slow หรือ medium slow เนี่ยก็ลงประมาณกลางคันนะครับ หรือโคนคัน คันที่มันเป็น action medium slow หรือ slow เนี่ยก็จะเป็นคันที่เน้นเหยื่อยางนะครับ จะกอปลายยางหรือกอกระดี่นะครับเคาะกาแลนนะครับเคาะ lipless จะเหมาะมากๆนะครับกับเหยื่อประเภทพวกนั้น คันจะออกแนวยวบๆนิ่มๆนะครับ บ้านเราจะไม่ค่อยชอบคันประเภทที่เป็น medium slow หรือ slow นะครับ เพราะว่ามันเคาะไม่เด้ง มันจะไม่เหมือนกับพวก fast ที่เราจะเคาะเด้งๆตึงๆกว่านะครับ คันสปิน Fenwick Ace ที่ใช้ชื่อรุ่นว่า Mid Storing Special นะครับ คือมันมีหลาย weight อะแต่ทุกรุ่นจะขึ้นว่า Mid Storing Special Action คันจะเป็น Medium Slow นะครับ ข้อต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูเรื่องของคันสปิน Ace นะครับ มันจะมี weight ใหญ่ๆ ให้เลือกหลายรุ่นนะครับ แต่ เห็นมันเป็นคัน weight ใหญ่อะครับคันแข็งเลยโคนคันบัลเริ่มเลย แต่ guide มันเป็น micro guide มันก็จะติดปัญหาในเรื่องของถ้าเราใส่สายใหญ่ต่อช็อคใหญ่นะครับเวลาเราตีก็สะดุดยกเว้นเราจะต่อให้สายช็อคอะมันไม่เข้าไปในวงไกด์อย่างนั้นอะมันก็จะไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกสายแค่ พี อี หนึ่ง หรือ ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดห้า อะไรเงี้ยช็อคยี่สิบ ยี่สิบห้า ปอนด์เนี่ยไม่มีปัญหานะครับตีไม่สะดุดข้อสังเกตข้อต่อไปนะครับคันสปิน Fenwick Ace เนี่ยมันจะดูแค่ weight สายไม่ได้นะครับบางทีคันอาจจะระบุว่า weight สายแค่ สี่ถึงแปด หรือ สี่ถึงสิบสอง นะครับแต่ไอ้คันพวกนั้นน่ะโคนคันมันจะใหญ่มากเลยนะครับคือเราเราเห็นแค่ สี่ถึงแปด สี่ถึงสิบสอง ถ้าเกิดเป็น street เนี่ย มันก็ไม่ได้ใหญ่มากมายใช่ไหมครับ แต่ Fenwick Ace ไม่ใช่นะถ้ามันเป็นคันที่แบบ สี่ถึงแปด หรือ สี่สิบสอง เนี่ยโคนคันเนี่ยมันจะพอๆกับคันของ Evergreen ที่ weight ประมาณ สิบสอง สามสิบ หรือ สิบ ยี่สิบ เลยนะครับแล้วก็บางทีนะครับคันมันระบุ weight เหยื่อมาได้น้อยกว่าความเป็นจริงอ่ะเช่นบางคันตีเหยื่อได้ หนึ่งจุดแปด ถึง เจ็ด กรัมนะครับอย่างอย่างคันเนี้ยอย่างคันเนี้ยอันนี้จะเป็นตัว หกสิบสี่ เอส แอล พี บวกนะครับ weight สามขีดหก weight จะเป็น หนึ่งจุดแปด ถึง เจ็ด กรัมนะครับแต่คันเนี้ยสามารถเอาไปตีเหยื่อ สิบ กรัมได้สบายๆนะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะซื้อคันสปิน Fenwick Ace ก็แนะนำให้เช็คให้ดีๆก่อนนะครับอาจจะถามพ่อค้าก็ได้ว่าคันมันเหมาะกับงานประเภทไหนนะฮะหรือดูต่อได้ในคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมจะมีรุ่นที่ผมแนะนำเอามาลงไว้ในคลิปนี้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ข้อถัดไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของคันสปิน Fenwick Ace เนี่ยราคามันก็ผันผวนเหมือนกับคัน base เลยนะครับนานาบางท่านอาจจะเห็นว่าสปิน Fenwick Ace บางรุ่นเนี่ยก็ขายแค่ แปดเก้าพัน นะครับแต่บางรุ่นก็ขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับราคามือหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับสาเหตุมันก็เกิดจากความนิยมของคันรุ่นนั้นๆเหมือนกับคัน base เลยนะอย่างพวกคันที่เป็น medium slow เนี่ยราคาก็จะถูกหน่อยนะครับแต่คันที่เป็นคัน fast แล้วคันเนี่ยมันสเปคมันตรงกับงานบ้านเราเนี่ยราคาก็อาจจะแพงหน่อยนะครับอาจจะเป็นหมื่นต้นๆ มาดูคันสปิน Fenwick Ace ที่ผมแนะนำกันดีกว่านะครับ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากคันที่เป็น Action Medium Slow นะครับ คันที่เป็น Action Medium Slow ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ถ้าใช้มันตรงกับงานเนี่ยมันดีมากๆนะ กับการคันที่เป็น fast เนี่ยเอามาใช้งานแบบ Medium Slow เนี่ยมันก็อาจจะสู้ Medium Slow ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีคันไหนที่ไม่ดี และก็ไม่มีคันไหนที่ดีไปทุกอย่างนะครับ ที่ดีที่สุดคือเราเลือกคันให้ตรงกับงาน ก็จะทำให้เราสามารถดึงประสิทธิภาพของคันเบ็ดออกมาได้ดีที่สุด โอเค เดี๋ยวเรามาดูคัน Medium Slow นะครับ ก็คัน Medium Slow เนี่ยมันจะออกแนวนิ่มๆยุบๆนะครับ เหมาะกับพวกเหยื่อยางกระดี่กระแลนนะครับ เหมาะกับสายกอปลายางอะไรเงี้ยเหมาะเข้าปักได้ไหมได้นะครับ แต่ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง แล้วก็ราคาพวกเนี้ยผมผมขอพูดเป็นราคามือสองแล้วกันนะ คันที่เป็น Medium Slow เนี่ยราคามือสองก็อยู่ประมาณ เก้าพัน บวกลบแล้วกัน อ่ะเรามาดูรุ่นที่เป็น Medium Slow นะครับ ผมขออนุญาตหันไปมองในจอคอมหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีหลายรุ่นแล้วผมจำไม่ได้นะ รุ่นแรกนะครับก็จะเป็น Fenwick แปด รหัส หกสี่ S X U L J Mid Trolling Special นะครับ weight สาย หนึ่งถึงห้า ปอนด์นะครับ weight เหยื่อ ศูนย์จุดห้า ถึง สามจุดห้า กรัม Power คันนี้จะเป็น Extra Ultra Light นะครับ Action คันนี้จะเป็น Medium Slow คันหนัก แปดสิบเก้า กรัมนะครับ คันนี้จะเหมาะมากเลยครับสำหรับเหยื่อยางเล็ก กระดี่ lipless กาแลนที่หนักประมาณสัก หนึ่งถึงสอง กรัมนะครับ มาดูคันต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Fenwick แปด รหัส หกสี่ S U L J Mid Trolling Special นะครับ weight สายคือ สองจุดห้าขีดหก weight เหยื่อคือ หนึ่งจุดแปดขีดห้า นะครับ Power คันนี้จะเป็น Ultra Light Action คือ Medium Slow นะครับ คันหนัก เก้าสิบเอ็ด กรัม คันนี้ก็จะเหมาะกับพวกเหยื่อยางขนาดเล็กนะครับ กระดี่กาแลนที่หนักมากกว่าคันตะกี้นะครับ ก็จะหนักอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม กรัม หรือเอาไปกอปลายยาง สองถึงสาม กรัมก็สบายนะครับอ้อผมลืมบอกไป ไอ้คันแรกตะกี้ที่รหัส หกสี่ S X U L J เนี่ยก็คือยาว หกจุดสี่ ฟุตนะครับ ส่วนคันนี้ก็รหัส หกสี่ S U L J ก็ยาว หกจุดสี่ ฟุตเหมือนกันนะครับไปดู Mid Trolling คันที่สามนะครับที่ผมแนะนำก็จะเป็น Fenwick แปด รหัส หกหก S L J Mid Trolling Special นะครับ คันนี้จะยาว หกฟุตหก นะ weight สายจะอยู่ที่ สามถึงหก ปอนด์ weight เหยื่อที่ หนึ่งจุดแปดถึงเจ็ด กรัมนะครับ Power คันคือ Light นะครับ Action Medium Slow คันหนัก แปดสิบแปด กรัมนะครับ คันนี้ก็จะเหมาะกับเหยื่อยางเล็กกระดี่กาแลนที่หนัก สาม กรัมขึ้นไปนะครับ หรือเอาไปกอปลายางหัว สาม หัว ห้า ก็ได้นะครับ หรือหัว เจ็ด ก็ยังพอไหวนะ คันที่เป็น Action Medium Slow ก็จะมี สาม รุ่นที่ผมแนะนำไปนะครับ ที่น่าใช้ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น action ของคัน fast บ้างนะครับ คันก็จะออกแนวตึงๆ เคาะมันๆ เคาะเด้งๆนะครับ ก็สามารถเล่นได้ทั้งเหยื่อยางและก็ปลั๊ก ราคามือสองก็อยู่ประมาณ หมื่นสองพัน บวกลบนะครับ มาดูคันแรกนะครับ ก็จะเป็น Fenwick แปด รหัส ห้าหก S L J นะครับ ยาวแค่ ห้าจุดหก ฟุตนะครับ อ่า weight สาย สองถึงห้า ปอนด์นะครับ weight เหยื่อ ศูนย์จุดเก้า ถึง สามจุดห้า กรัม Power Light Action Medium Fast นะครับ อันนี้เป็น Medium Fast แล้ว อ่า คันหนัก เจ็ดสิบเจ็ด กรัมนะครับ คันนี้นะครับเป็นน้องเล็กแต่ weight มันไม่ได้เล็กสุดนะครับ ก็จะเหมาะกับพวกเหยื่อยางกระดี่กาแลนหนัก หนึ่งถึงสาม กรัมนะครับ หรือเราจะไปครอบปลั๊กเล็กๆ ปลั๊ก เอส พี lipless อะไรพวกเนี้ยจะตรงกับงานนะครับ เหมาะมากๆกับสายน้ำไหล เพราะว่าคันมันไม่ยาวเกะกะ คันมันยาวแค่ ห้าจุดหก ฟุตเอง แต่มันมี power L นะครับ มันก็สามารถงัดปลาสวนกระแสน้ำได้นะ ส่วนใหญ่เนี่ยคันที่สั้นๆอ่ะไอ้พวกคันเล็กๆอ่ะมันจะเป็น ยู แอล หรือต่ำกว่า ยู แอล ซะส่วนมากนะครับทำให้เวลาเราเจอปลาใหญ่เวลาเย่อปลาสวนกระแสน้ำเนี่ยมันไม่มี power พอนะ แต่คันนี้มันเป็นคันสั้นแต่มันมี power นะครับ คันที่เป็น action fast ที่ผมแนะนำคันต่อไปก็จะเป็น Fenwick แปด รหัส หกหนึ่ง S U L J นะครับ weight สายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าขีดห้า ปอนด์ weight เหยื่ออยู่ที่ ศูนย์จุ จุดสี่ ถึง สามจุดห้า นะครับ Power คันนี้จะเป็น Ultra Light หรือ ยู แอล นะ Action Medium Fast คันหนัก แปดสิบแปด กรัม คันนี้ก็จะเป็นน้องเล็กของ Fenwick ของจริงนะครับ คันยาว หก ฟุตหนึ่งนะครับ เหมาะมากๆสำหรับงานเหยื่อเล็กๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อยางเล็กกระดี กาแลนที่หนักประมาณสัก หนึ่งถึงสอง กรัมอะไรพวกเนี้ย หรือเราจะไปเคาะปลั๊กเล็ก เอส พี Liplate ก็ได้นะครับ แต่คันนี้ผมอาจจะไม่แนะนำให้เอาไปเคาะพวกปลั๊ก สี่ห้า เท่าไหร่นะฮะ เคาะได้แต่อาจจะเหนื่อย คันต่อไปนะครับ ก็เป็นคันที่สามและใน Action Fast นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Fenwick แปด รหัส หกสอง เอส ยู แอล พี บวก J นะครับ weight สายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง หก ปอนด์นะ คันยาว หกจุดสอง ฟุต weight เหยื่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง สามจุดห้า กรัมนะครับ Power Ultra Light Action Fast นะครับ คันหนัก แปดสิบห้า กรัม คันนี้เป็นตัวที่ผม recommend นะครับ มันเป็นตัวจบงานเก็บตกกระพงได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเล่นเหยื่อได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อยางเล็กๆนะครับ กระดี กาแลนที่หนักอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม กรัมนะครับ หรือเอาไปเคาะปลั๊กเล็กๆนะครับ lipless พวกปลั๊ก สี่ถึงห้า เซนอย่างเงี้ย มันก็ยังพอเคาะไหวนะครับ เห็น weight หนึ่งจุดห้าขีดหก เนี่ย แต่ weight จริงๆเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับ Steez Sky Bolt ตัวใหม่นะครับ ที่มี weight ที่ สองจุดห้าขีดหก แถม Fenwick แปด ตัว หกสอง เอส ยู แอล พี บวก J เนี่ย มันมี power putt เพิ่มเข้ามานะครับ ทำให้มันมี power ค่อนข้างเยอะนะฮะ โคนคันมันอาจจะใหญ่กว่าปกติสักนิดนึง แต่ก็แลกมาด้วยกับการที่ power ค่อนข้างเยอะนะ คันต่อไปก็จะเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมแนะนำนะครับ คันรุ่นนั้นก็คือ Fenwick แปด รหัส หกสอง เอส แอล พี บวก J นะครับ คันยาว หกจุดสอง ฟุต เท่ากับคันตะกี้ weight สายอยู่ที่ สองจุดห้าขีดหก นะครับ weight สายจะใหญ่กว่าคันตะกี้นะฮะ weight เหยื่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ถึง สามจุดห้า Power Light นะครับ Action Fast คันหนัก เก้าสิบห้ากรัม ใครที่หาคันสปินเอาไว้เคาะปลั๊กเล็กนะครับ พวกปลั๊ก Spearhead สี่ห้า ห้าศูนย์ ห้าห้า อะไรพวกเนี้ย หรือพวก D-Contact ก็ได้นะครับ คันนี้เลยนะฮะ หรือจะเอาไปเล่นเหยื่อยางหนัก สอง กรัม สาม กรัม สี่ กรัม ยัน ห้า กรัม ก็ยังไหวนะครับ คันนี้ก็จะเน้นแบบเคาะเด้งๆ ตึงๆ คันต่อไปที่ผมแนะนำนะครับ คันนี้ก็ recommend เหมือนกันนะ คันนั้นก็คือ Fenwick แปด หกสิบสี่ เอส แอล พี บวก J นะครับ คันนี้ weight สาย สามถึงหก ปอนด์นะครับ คันยาว หกจุดสี่ ฟุต weight เหยื่ออยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึง เจ็ด กรัม Action Fast นะครับ คันหนัก เก้าสิบสอง กรัม Feeling กับความตึงเนี่ย พอๆกับ Steez King Bolt สาม ดี เอ็กซ์ นะครับ แต่ Steez King Bolt เนี่ยมันยาว หกจุดแปด ฟุต คันนี้มันยาวแค่ หกจุดสี่ ฟุตนะครับ มันไม่เกะกะเวลาเราเคาะ เหยื่อที่มันระบุคือ หนึ่งจุดแปด ถึง เจ็ด กรัมอะ แต่คันเนี้ยเหยื่อ สิบ กรัมก็ยังตีไหวนะครับ สายปลาช่อนวังก็ยังสามารถเอาไปใช้ได้นะคันนี้ เอาไปเคาะปลั๊กขนาดกลางหรือใหญ่เนี่ยแบบแบบเด้งๆได้เลยนะครับ หรือเอาไปกอปลายางน้ำเช้าก็เหมาะ กระพงก็ได้ช่อนก็ดีนะครับ คันนี้ไม่ยาวมากด้วยยาวแค่ หกจุดสี่ ฟุต คันที่ผมจะแนะนำคันต่อไปนะครับ ก็คือรุ่น Fenwick แปด รหัส เจ็ เจ็ดสิบ เอส แอล พี บวก J นะครับ คันยาว เจ็ด ฟุตนะ คันนี้คันยาวเลยนะ weight สายจะอยู่ที่ สามถึงหก ปอนด์นะครับ weight เหยื่ออยู่ที่ หนึ่งจุดแปดถึงห้า กรัม Action Medium Fast นะครับ คันหนักแค่ เก้าสิบห้ากรัม คันยาว เจ็ด ฟุตหนักแค่ เก้าสิบห้ากรัม หายากนะ weight เหยื่อคันนี้ระบุได้แค่ ห้า กรัมนะครับ แต่เวลาใช้งานจริงเนี่ย เวลาผมเอาไปคันนี้ไปตีปลากระพงวังกุเลาวังอ่ะ ผมใช้หัว jig เจ็ด กรัมมันก็ตีได้นะครับ หรือเหยื่อหนักประมาณ สิบ กรัมมันก็ยังตีไหวนะ ปลายคันเนี่ยมันจะไม่ค่อยแข็งมาก ทำให้มันตีเหยื่อเล็กๆ เช่นกระดี่ สองจุดห้า กรัมอ่ะ หรือพวกป๊อป ป๊อปกุเลาตัวเล็กๆอ่ะมันก็ตีได้นะ power เยอะมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นคันที่เป็น power plus ก็ทำให้เราสามารถสู้กับพวกปลาขนาดใหญ่ได้นะ เหมาะมากๆเลยกับงานวังกระพงปลาช่อนวังอะไรอย่างเงี้ย กุเลาวังอะไรพวกนี้ครับ อ่าตะกี้ที่พูดมานะครับ สามสี่ คันที่ผ่านมาเนี่ย ผมลืมบอกนะครับว่ามันเป็น power ของคันเป็นอะไรนะครับ Fenwick Ace รหัส หกสอง เอส แอล พี บวก J เนี่ย power คือ Light นะครับ Fenwick Ace รหัส หกสี่ เอส แอล พี บวก J เนี่ย power ก็คือ Light เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Fenwick Ace รหัส เจ็ดสิบ เอส แอล พี บวก J เนี่ย power ก็ Light เช่นกันนะครับ power ที่ไม่เกิน Light อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น Ultra Light หรือ ยู แอล นะครับ หรือ Light พวกนี้นะครับ ขนาดคันตรงโคนคันเนี่ย ก็จะเท่าๆกับคันทั่วๆไป หรืออาจจะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ แต่รุ่นที่ใหญ่กว่านี้ครับ ที่เป็น power medium light ขึ้นไป ความแข็งความใหญ่เนี่ย มันเป็นเท่าตัวเลยนะครับ เช่นคันที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนะครับ ก็คือคันรุ่นนั้นก็คือ Fenwick Ace รหัส หกแปด เอส เอ็ม แอล พี บวก J Power Filet Special นะครับ คันนี้ยาว หกจุดแปด ฟุตนะ weight สายอยู่ที่ สี่ถึงแปด ปอนด์ weight เหยื่ออยู่ที่ หนึ่งจุดแปดถึงเจ็ด กรัม Power คันคือ Medium Light นะครับ ใหญ่กว่า Light ขึ้นมาขั้นหนึ่งนะ Action คันเป็น Medium Fast คันหนัก เก้าสิบเก้า กรัมนะครับ คันเนี้ย Power มันเป็น Medium Light ทำให้คันอ่ะมันตึงพอๆกับคันเบส แปดสิบหก เลยนะครับ แล้วก็โคนคันก็จะใหญ่พอสมควร พอดีผมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่ผมเคยสั่งมาให้ลูกค้าแล้ว แล้วก็ลองงัดกับลูกค้าก็เลยทำให้รู้ว่าคันมันค่อนข้างแข็งนะฮะ คันเนี้ยมันก็จะเหมาะมากๆเลยกับสายปลาช่อนวังตัวใหญ่ๆนะครับ สายกระพงใหญ่ๆ หรือเอาไปตีงานเขื่อน พวกช่อนเขื่อนกระสูบเขื่อนอะไรพวกเนี้ย <coughs> เหมาะมากๆ แต่ก็จะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงก็คือไกด์มันก็จะเป็น micro guide เล็กๆ แบบพวกคัน weight เล็กๆนะครับ อย่างเงี้ยไกด์มันก็จะอยู่ประมาณเนี่ยเห็นไหมตัวนิดเดียวอะไรเงี้ย ถ้าเราต่อช็อคใหญ่นะครับ หรือสายใหญ่เนี่ยเกิน พี อี สอง ขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสที่ตีแล้วมันสะดุดไกด์ได้เช่นกันนะ แล้วเรามาดูคันสุดท้ายที่ผมแนะนำให้ใช้นะครับ ก็จะเป็นพี่ใหญ่สุดในบรรดาที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะ รุ่นนั้นก็คือ Fenwick แปด หกหนึ่งศูนย์ เอส เอ็ม พี บวก J นะครับ weight สาย สี่ถึงสิบสอง ปอนด์นะครับ weight เหยื่ออยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึง สิบ กรัม คันยาว หกฟุตสิบ นะครับ power ของคันคือ medium ตะกี้ medium light คันที่เป็น medium นะครับ action คันคือ medium fast คันหนัก หนึ่งร้อยสาม กรัมนะครับ คันนี้เป็น medium ผมบอกเลยว่าคันนี้มันตึงพอๆกับ Best สิบ ยี่สิบอะโคนคันก็อาจจะใหญ่นิดนึงนะครับ เหมาะมากๆกับพวกสายกระพงใหญ่หรือสายชะโดเขื่อนนะครับ โคนคันมันค่อนข้างใหญ่ power มันก็เลยเยอะมากๆ แต่ไกด์มันเล็กนะครับ ถ้าซื้อมาแล้วเราเพื่อเพื่อต้องการที่จะมาใส่ พี อี สาม อย่างเงี้ย ก็ อาจจะต้องต่อช็อคให้มันสั้นนิดนึง ไม่งั้นสะดุดแน่นอนนะ คันที่ผมแนะนำนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ ผมรับประกันเลยว่ามันจะใช้งานได้ดีและตรงกับงานบ้านเรามากๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย Fenwick Ace อ่ะมันจะมี weight เยอะกว่านี้อีก power เยอะกว่านี้อีกนะครับ มันมีพวก medium heavy ก็มีนะ แต่ผมไม่ค่อยเชียร์ เพราะว่าผมเคยซื้อมาลองแล้ว power medium heavy เนี่ย weight สายมันน่าจะ หกสิบหก นะครับ คันยาว เจ็ดฟุตสี่ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะแต่โคนคันของมันอ่ะเท่ากับไคเรโด weight สิบสอง สามสิบ เลยบ้องเบิ่มเลยนะครับ แต่ ไกด์ตัวนิดเดียวบอกเลยว่า ใช้ไม่ work แล้วก็อย่างที่ผมบอกอ่ะจริงๆแล้ว weight มันมีเยอะกว่านี้นะแต่บาง weight อ่ะมันใกล้กันเกินไปสเปคมันคล้ายๆกัน ความยาวต่างกันอยู่ที่หนึ่งนิ้วบางคันอาจจะหกฟุตสามบางคันหกฟุตสี่ผมเลยคัดมาเฉพาะที่สามารถหาได้ในตลาดณปัจจุบันนะครับอ๋อ น้าๆหลายท่านถามว่าเขาอยากรู้ข้อมูลของ Fenwick Ace เนี่ยเขาจะไปดูจากไหนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะหาข้อมูลมาจากเว็บแรกนะครับก็คือเว็บ tiemco dot co dot jp นะครับ เว็บนี้ก็จะเป็นเว็บหลักของ Fenwick Japan อยู่แล้วแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าบางทีเขาก็ลบข้อมูลบางรุ่นออกไปแล้วนะครับรุ่นไหนที่เขาไม่ผลิตแล้วเนี่ยไม่มีขายแล้วเนี่ยเขาก็เอาออกไปแล้วนะเว็บไซต์ที่สองก็คือ Google พิมพ์ชื่อรุ่นที่เราต้องการเลย มันก็จะขึ้นมาหลายๆเว็บให้เราดูอยู่นะเว็บที่สามนะครับก็จะเป็นเว็บ เจ ดี เอ็ม แท็กเกิล เฮฟเว่น ดอท คอม นะครับเว็บเนี่ยมันก็จะเป็นเว็บที่รวบรวมหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อไว้เลยนะครับมันก็เป็นเว็บหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนเว็บไซต์สุดท้ายที่ผมเลือกดูก็จะเป็น เจ ดี เอ็ม ฟิชชิ่ง ดอท คอม นะครับก็จะเป็นเว็บที่รวบรวมหลายๆยี่ห้อ ข้อมูลหลายๆยี่ห้อ แม้ใน เว็บหลักเขาอาจจะลบข้อมูลทิ้งไปแล้วเพราะว่าเขาไม่ผลิตแล้วแต่ไอ้เว็บพวกเนี้ยมันก็ยังเก็บข้อมูลไว้อยู่นะครับ ข้อมูลที่ผมพูดในคลิปนี้มาทั้งหมดนะครับมันก็มาจากข้อมูลที่ผมใช้งานจริงส่วนใหญ่นะครับก่อนจะเอามาขายเนี่ยผมจะซื้อมาใช้ลองใช้ดูก่อนนะครับมันต้อง work จริงๆนะครับตรงงานบ้านเราจริงๆผมถึงจะเอามาขายนะเพราะฉะนั้นรุ่นไหนที่ผมเอามาขายเนี่ยนานามั่นใจได้เลยว่ามันจะตรงงานน้าแน่นอนนะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนานาท่านใดต้องการที่จะเสริมข้อมูลนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเนี่ยผมว่าเราน่าจะเปลี่ยนบรรยากาศไปตกปลากันบ้างดีกว่านะครับเอาเป็นตกปลากระพงดีกว่าจริงๆดองคลิปไว้นานและยังไม่ได้ลงเลยงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ